พั้นช์ วรกาญจน์ นักร้องสาวเสียงหวานที่แฟนเพลงหลงรักมายาวนานกลับมาสร้างกระแสฮือฮาอีกครั้งกับทริปทะเลสุดร้อนแรงที่ทำเอาโลกออนไลน์ต้องสะเทือนหลังเจ้าตัวจัดเต็มความสดใสและความเซ็กซี่ในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ในคลิปสุดปังที่แชร์บนโซเชียลมีเดียพั้นช์ วรกาญจน์ปรากฏตัวในลุคสบายๆกับชุดสีฟ้าสดใสล่องเรือกลางทะเลท่ามกลางวิวที่สวยงามแต่ไฮไลท์ที่ทำเอาแฟนๆตาค้างต้องยกให้ช่วงที่เธอถอดเสื้อคลุมตัวนอกออกเผยให้เห็นเสื้อรัดรูปสุดเซ็กซี่ที่โชว์แผ่นหลังขาวเนียนและดีไซน์เสื้อผูกหลังที่ทำให้ลุคดูน่าค้นหาแบบพอดีพอดี คลิปนี้ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามจากแฟนคลับและชาวเน็ตหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความสวยและความมั่นใจของพั้นช์ วรกาญจน์บ้างก็บอกว่าเธอยังคงความอ่อนเยาว์และสดใสได้อย่างไม่น่าเชื่อบางคนถึงกับพูดว่าทะเลยังฮอตไม่เท่าเธอเลยทริปทะเลครั้งนี้ของพั้นช์ วรกาญจน์ไม่เพียงแค่ทำให้แฟนๆได้เห็นอีกมุมของนักร้องสาวคนโปรดแต่ยังสร้างความสดชื่นและแรงบันดาลใจในการดูแลตัวเองให้กับผู้ติดตามอีกด้วย เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งมั่นใจและเต็มไปด้วยพลังบวกที่ส่งต่อให้ทุกคนได้อย่างแท้จริง